สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมหลังปีใหม่ ไม่หวั่นโพลบอกไม่ป๊อป เปิดตัวจะเห็นคะแนนความนิยมแท้จริง นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนิด้าโพลเปิดเผยผลสำรวจความเห็น เรื่อง อยากได้ใครเป็นผู้ว่ากทมครั้งที่ แปด ความนิยมของพรรคก้าวไกลอยู่ที่ลำดับที่ สี่ ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ได้กังวล โดยหลังปีใหม่เราก็คงจะเริ่มต้นคิกออฟแคมเปญ กทมเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมของเรา ส่วนเมื่อเปิดตัวผู้สมัครแล้วจะเรียกความนิยมได้หรือไม่นั้น เราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่าเราก็คงจะได้รับคะแนนความนิยม ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทม คิดว่าทุกพรรคหรือทุกกลุ่มที่ลงสนาม เมื่อเปิดตัวทีมอย่างชัดเจนแล้ว เราถึงจะเห็นความเป็นคะแนนนิยมที่แท้จริง เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการที่พรรคก้าวไกลเปิดตัวผู้สมัครลงผู้ว่ากทมช้า มองว่าเป็นข้อเสียเปรียบหรือไม่ นายชัยธวัชกล่าวว่า ที่ผ่านมาเรารอความชัดเจน ซึ่งตอนนี้น่าจะมีความชัดเจนแล้วว่า ภายในปลายไตรมาสที่หนึ่งหรือไตรมาสที่สองก็คงจะมีการเลือกตั้งกทม ดังนั้นจะเปิดตัวผู้สมัครหลังปีใหม่ ก็คงต้องพยายามทำงานอย่างเต็มที่ แต่ตนคิดว่าภายในระยะเวลา สาม เดือนก็น่าจะพอสำหรับการทำงานแคมเปญผู้ว่ากทม ซึ่งที่ผ่านมาการทำงานในพื้นที่ของว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร รวมถึงสสเขต ก็ทำงานมาหลายเดือนแล้ว ดังนั้นเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าแคนดิเดตผู้สมัครผู้ว่ากทมของพรรคก้าวไกล คือนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ พี่สาวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า คงไม่ใช่ความจริง ส่วนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขอให้รอดูทีเดียว ถามว่ามั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะได้หรือไม่ นายชัยธวัชกล่าวว่าก็มีความเป็นไปได้ เพราะพื้นที่กทมคะแนนความนิยมของพรรคก้าวไกล และการทำงานที่ผ่านมาของเรา เชื่อมั่นว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ